สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้จะมาอัปเดต สอง แอปนี้ให้นะคะ Money Shooting และก็ Fruit Toilet Match ซึ่งวันนี้มียอดเข้ามาแล้วนะคะ ทั้ง สอง ยอด หลังจากที่แลกไปเมื่อประมาณ สาม วันที่แล้ว ซึ่งยอดที่เข้าก็เข้าพร้อมกัน เพราะว่านุชแลกไปในวันเดียวกัน อ่า เดี๋ยวให้ดูรายการตรงนี้ เอ่อ นี่นี่ อันนี้คือรายการ หนึ่งร้อย บาทจาก Fruit Toilet Match นี่นะคะ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สองร้อย บาทตรงนี้จาก Money Shooting อันนี้ได้ฟรีนะคะ แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ใครอยากจะเล่นก็ลิงก์ทั้งสองแอป เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนอันนี้ อ่า นิดนึง อันนี้คือหน้าตาของแอป Money Shooting Money Shooting เป็นแอปปามีด แล้วก็สะสมเหรียญ เนี่ย สะสมดาว สะสมเพชร และของรางวัล การเช็คอิน เราก็มากดตรงนี้อ่ะ การล็อกอิน ขออภัย การล็อกอินนี่นะคะ กดที่เงินออกตรงเนี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราล็อกอิน ซึ่งการล็อกอินของเขาล็อกอินได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Google สองแอปนี้การล็อกอินเหมือนกัน การถอนเงินก็เหมือนกัน นั่นก็คือการถอนเงินน่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาท อันนี้เหมือนกัน เอ่อ สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทถ้าใครที่แลกทั้งสามยอดนี้ครบไปแล้ว เราจะไม่สามารถแลกได้อีก ในครั้งต่อไป ถ้าเราจะแลกก็คือ สองร้อย นะคะ ส่วนประวัติการแลกคือตรงนี้ นี่ อันนี้ สองร้อย บาทที่เข้ามาเมื่อกี้ นี่นะคะ ก็เล่นง่ายอยู่นะคะ สำหรับ สองแอปนี้ อ่ะ อันนี้ Money Shooting ต่อไป Fruit Toilet Match เหมือนกัน ก็ อ่ะ ให้ดูประวัติตรงนี้สองแอปนี้เขาเป็นของค่ายเดียวกันแล้วการการแลกของรางวัลก็เหมือนกันนี่นะคะ หนึ่งร้อย บาทได้มาแล้ว คือแต่ว่าคนจะเล่น Money Shooting เยอะกว่า คือเข้าใจว่า Money Shooting อ่ะมันจะได้ดาว เอ่อ ได้เพชรเยอะกว่า ได้เพชรง่ายกว่า แต่ Fruit Toilet Match นี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงในการรับเพชร แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลย สองอันนี้ก็อยู่ที่เรานะคะว่าเราอยากจะเล่นอันไหนมากกว่า แต่ถ้าเราเป็นสายเกมก็เล่นทั้งสองตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จ่ายจริงเหมือนกัน การจ่ายเงินของเขาจะจ่ายภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ ที่แลกไปทั้งสองแอปก็วันนี้เป็นวันที่สามแล้วก็มีเงินเข้าจริงๆ มาอัปเดตให้นะคะ ส่วนการล็อกอินหรือการแนะนำเพื่อนหรือการใส่รหัสแนะนำสองแอปนี้ถ้าสมัครต่อจากลิงก์ไม่ต้องใส่รหัสแนะนำนะคะ เพราะว่าเขาจะขึ้นเองอัตโนมัติ ก็กดที่ลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นเกมได้เลย ทั้งที่เรากดจากลิงก์ของเพื่อน แล้วก็ทั้งที่เรากดลิงก์ของเราแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนจะเหมือนกัน ส่วนคนที่ แลกไปแล้วก็ รอนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกว่า หนึ่งถึงสาม วันทำการนะ อันนี้ไม่ได้มาอวยนะคะ เพียงแต่บอกว่าเข้าจ่ายจริงอ่ะพอนุชแลกไปแล้วแล้วก็จ่ายจริง แล้วก็ให้ดูยอดไปแล้วว่ามีเงินเข้าจริงๆ ตารางสลิปก็ให้ดู บันทึกการถอนก็ให้ดู ก็ ก็ไม่รู้จะโกหกไปทำไมในเมื่อ เข้าใจจริงก็บอกจริง อันไหนไม่จ่ายก็บอกว่าไม่จ่ายนะคะ แต่ว่าอันนี้จ่ายจริง ใครอยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการอัปเดต Money Shooting แล้วก็ Fruit Thailand Match ใครยังไม่มีก็ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ